สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลวานใหญ่ครับอำเภอวานใหญ่ จังหวัดมุกดาหารครับ ตอนนี้อยู่ที่โคกหนองนาของคุณด้าครับ มาถึงอยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับบ้านโคกหนองนา เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันเหมือนกันครับเรื่องข้างในน้ำกันครับ ว่าเป็นยังไงครับบ้านโคกหนองนาครับ ไปครับลุยน้ำกันเลยครับผม อ้าวครับบรรยากาศ ข้างในครับผม โอ้มีหนองสระครับหนองสระหนองปลา เพื่อเลี้ยงปลาครับเป็นแบบผสมผสานครับผม นี่ครับ ตั้งแต่รั่วเข้ามากะ มีต้นไม้ต้นกอกกินผักกินยอดนะครับ มีหนองสระหนองปลา มีคอกวัวครับนี่ครับ อันนี้น้ำไว้ให้งัว ครับอันนี้มีคอกวัว นี่ครับ นั่นเป็น โรงเก็บฟางครับนะครับ เป็นโรงเก็บฟาง โรงเก็บฟาง ตอนนี้ก็จะเป็น คอกงัวเพิ่นนี่ครับนี่ครับ อันนี้มูลสัตว์ไว้ใส่ผสมครับครับ มาข้างในครับโอ้เพิ่นกำลัง เพาะกล้าต้นไม้พอดีแล้วครับผม นี่ครับโอ้ ครับ แต่กำลังเพาะกล้าต้นไม้พอดีครับนี่ครับ ครับด้านหลังก็จะเป็น แปลงผสมผสานครับ ครับ มีกล้วยโอ้ออกเครืองามนะครับ มีดอกเครือแล้วครับผมนะ มีกล้วยมีข่า มีหนองสระเลี้ยงปลาเลี้ยง กบครับ โอ้ต้นมะพร้าว ต้นมักสีดาต้นมักฝรั่งครับ ฝรั่งมักสีดาไร้เม็ดครับ อันนี้เพิ่นเลี้ยงอย่างนี้เลี้ยงแมงดาครับ มีเลี้ยงแมงดาพร้อมครับ โคกหนองนาครับเป็นแปลงผสมผสานของคุณดาครับ อยู่ที่ตำบลวานใหญ่อำเภอวานใหญ่มุกดาหารข้างหลังก็จะเป็น ไร่นาตะกร้าครับนี่ครับ ก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนครับ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนข้างหลังก็จะเป็น ไร่นาครับไว้ปลูกเขาเขากำลังสุกพอดีครับ ข้าวสุกพอดีครับ แต่ว่ายังไม่ได้เกี่ยวครับ มัน รออีกจักหน่อยครับ ประมาณอีกจัก 2-3 มื้อครับครับ ข้าวเพิ่นสุกแล้วยาวลงไปข้างพุ่นแล้วครับ เป็นหัวอ้อมอยู่นะครับ นี่ครับรั้วของเพิ่นฝั่งนั้นเป็นของเจ้าอื่นครับครับโคกหนองนา ส่วนข้างหลังจะเป็น ปลูกข้าวครับ ไว้กิน ตรงกลางเพื่อจะก็เป็น ขุดบ่อเลี้ยงปลาการปลูกต้นไม้ พืชผักสวนครัวล้อมหล่อครับ ก็จะเป็นเล้าไก่ แล้วก็คอกงัวครับครับ โคกหนองนาของคุณดาครับ อันนี้เป็นกระท่อม ไว้นั่งเล่นครับ ไว้นั่งเล่นโอ้เลี้ยงหอยพร้อมครับ ครับโอ้เลี้ยงหอยพร้อมครับ เต็มเลยครับมังหอยครับครับ ครับ เต็มเลยครับมังหอยเลี้ยงหอยพร้อมครับ โอ้ครบทุกอย่างครับครบวงจร โคกหนองนาสมกับโคกหนองนาอยู่ครับนี่ครับ ใครมีที่มีทางก็ ถ้าจะเฮ็ดก็เฮ็ดได้ครับนี่ครับมีที่มีทาง พอทำได้ทำครับตาม กำลังทรัพย์กำลังแรงของเฮาครับ ทำเสร็จแล้วเป็นรูปเป็นร่างกะ เป็นสวน เรียนรู้ครับบัดนี้ครับสร้างเป็นสวนเรียนรู้เปิดให้ กลุ่ม ชาวบ้านนักศึกษาหรือนักท่องเที่ยวเข้ามา เยี่ยมมาชม เป็นศูนย์เรียนรู้ได้ครับนี่ครับ ทางข้างเพิ่นน่าจะเลี้ยงกบครับนี่ครับ เลี้ยงกระปูครับโอ้เลี้ยงกระปูครับ ครับเลี้ยงปูนาครับ ช่วงนี้มันเข้าเบ้าไปแล้วครับนี่ครับ เลี้ยงปูนาพร้อมครับโอ้ครบวงจรครับผม นี่ครับ อันนี้เราอยู่กับเจ้าของที่เพิ่นครับนี่ครับแม่ดา อันเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับโคกหนองนานี่ครับ
กะปีใดก็จ้ะ หลายปีแล้วจ้ะปี
อ๋อครับ ตอนนี้ก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ได้เนาะ ครับ นี่ครับ เป็นเจ้าของที่เพิ่นครับ
ดีค่ะ
เพิ่นพากันมาเพาะครับตอนนี้ครับ เพาะกล้าต้นไม้นะครับ
ถ้างัวออกลูกเลยครับผสมงัว ให้เจ้าเสงี่ยมผสม
<laughs>
โอ้ยว่าวสาวถามแต่เมื่อวาน
กินยังน้องงัวนะ
กินหยัง
กิโลละ500เด้อค่ะ
ครับ พอดีมื้อนี้ทางพช.เพิ่นพัฒนาชุมชนครับ ได้ปลูกต้นไม้เนื่องในวัน พ่อแห่งชาติครับ เพื่อจะนำไปแจกให้แก่ชาวบ้าน ผู้ที่สนใจที่จะปลูก กล้าไม้ครับ ก็หัวหน้าเกษมครับผม
ใส่น้ำเยอะเกิน พี่บางคนอัดน้ำได้หลาย
นี่อยู่ที่โคกหนองนา ครับผมของคุณดานะครับตำบล หว้านใหญ่อำเภอหว้านใหญ่มุกดาหารครับผม ครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม
มันจะขึ้นไหมเนี่ย